สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับ คอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 ให้ชื่อว่าก้าวไกลจะทำอะไรต่อไป เนื้อหาใจความเนี่ยประกาศหอมเริ่มต้นบอกว่าคงจะ ยาก พอสมควรเลยทีเดียว เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมา9-0 เสียง มติออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ว่าการแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลคือการล้มล้างการปกครองนี่คือมติ 9-0 นะครับ พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็เลยเกิดคำถามว่า แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ย พรรคก้าวไกลจะเดินไปข้างหน้าได้ยังไงเพื่อไม่ให้ขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผูกพันกับทุกองค์กรในรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะมีสถานะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ หรือว่าจะเป็นฝ่ายบริหารเนี่ย จะนำเสนอการแก้ไขมาตรา 112 ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยทำไม่ได้อีกแล้วนะครับ การแก้ไขหรือการยกเลิกมาตรา 112 คือเป้าหมายหลักของพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเพราะพรรคการเมืองนี้กำเนิดมาเพื่อสานต่อในสิ่งที่คณะราษฎร 2475 เนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงได้ นั่นคือการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะมองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคืออุปสรรคในการสร้างประชาธิปไตยในแบบของเขานะครับ เมื่อการแก้ไขเมื่อการยกเลิกมาตรา 112 เป็นหัวใจหลัก ที่จะนำไปสู่สิ่งนั้นถูกปิดทางโดยศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับ คำถามคือแล้วยังมีวิธีอื่นที่จะทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้อีกหรือไม่มีหรือไม่คำตอบคือมีครับ แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ การไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการแก้มาตรา 112 เนี่ยมันทำให้โลกทัศน์ของพรรคก้าวไกลเนี่ยคับแคบลงไป ที่ผ่านมาก้าวไกลจะโฟกัสไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็มีการโจมตีอย่างเงียบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณแผ่นดินที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือแม้แต่กระทั่งการพยายามที่จะปฏิรูปกองทัพก็ตาม พรรคก้าวไกลเนี่ยทำสงครามแบบโบราณโบราณนะครับ คล้ายๆกับไปยืนอยู่หน้ากำแพง แล้วก็ยิงธนูใส่กำแพงนั่นแหละครับแล้วก็กระหยิ่มใจบอกว่าตัวเองเนี่ยคือคนรุ่นใหม่เป็นนักการเมืองสายเลือดใหม่ที่จะมาสร้างประชาธิปไตยของไทยให้ทัดเทียมกับโลกตะวันตกแล้วก็เลยเถิดไปถึงการล้มล้างวัฒนธรรมเดิมแล้วครอบด้วยวัฒนธรรมฝรั่ง เมื่อไปบวกกับวัฒนธรรมของคนเจนแซดซึ่งเป็นฐานมวลชนหลักของพรรคก้าวไกล ใจร้อนมีความมั่นใจสูงความอดทนต่ำสุดโต่งไม่สนใจเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและศาสนา เป็นการปูทางความคิดของพรรคก้าวไกลเนี่ยเลยทำได้อย่างรวดเร็วผ่านสื่อโซเชียลนะครับจนคน Gen Z ก็พากันไปยืนรอที่พรรคก้าวไกลซึ่งเข้าใจว่าเป็นปลายทางแล้วนะครับ แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยกลับมาติดหล่มความคิดของตัวเอง จนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดินต่อด้วยวิธีการเดิมถ้าหากว่าไม่ปรับเปลี่ยนการเดินไปข้างหน้าต่อไปมันก็ไม่ต่างไปจากจุดชนวนสงครามความขัดแย้งให้เกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าหากว่าเราถอยกลับมาตั้งหลักนะครับ และพิจารณาให้รอบคอบว่าปัญหาที่แท้จริง ของประเทศไทยรวมทั้งการพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่ล่ะครับ เราอาจจะได้เห็นความจริงนะครับคำถามคือใช่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นอุปสรรคจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่ากองทัพมีอำนาจมากเกินไปใช่ไหม หรืออาจจะเป็นเพราะว่านักการเมืองนี่อ่อนแอไม่มีศักยภาพมากพอที่จะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้ หรือไม่ก็เป็นเพราะการคอร์รัปชันที่ซึมลึกเข้าไปอยู่ใน DNA ของสังคมการเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นหรือว่าการเมืองระดับชาติโดยไม่มีใครคิดที่จะแก้ไขอย่างจริงจังใช่หรือไม่ การโฟกัสไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความเชื่อว่าคือสิ่งที่คณะราษฎร 2475 ต้องการให้สานต่อนั้นคณะราษฎรต้องการให้เป็นอย่างนั้นจริงเหรอครับ อย่าลืมนะครับหลักฐานความผิดพลาดของปรีดีพนมยงค์กล่าวเอาไว้ในการให้สัมภาษณ์กับเอเชียวีค เมื่อวันที่ 28 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2523 ปรีดีเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อปีคริสตศักราช 1925 เมื่อเราเริ่มจัดตั้งกลุ่มแกนของพรรคอภิวัตที่ปารีส ตอนนั้นข้าพเจ้ามีอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น ยังหนุ่มมาก หนุ่มทีเดียว เลยขาดความชัดเจนแต่ข้าพเจ้าได้รับปริญญาแล้วและได้คะแนนสูงสุดแต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าในทางทฤษฎีเท่านั้นเอง ข้าพเจ้าไม่มีความชัดเจนและโดยปราศจากความชัดเจนบางครั้งข้าพเจ้าประยุกต์ทฤษฎีอย่างนักตำราข้าพเจ้าไม่ได้นำมาซึ่งความเป็นจริงในประเทศของข้าพเจ้ามาคำนึงด้วย ข้าพเจ้าติดต่อกับประชาชนไม่พอ ความรู้ทั้งหมดของข้าพเจ้าเป็นความรู้ตามหนังสือข้าพเจ้าไม่ได้เอาสาระสำคัญของมนุษย์มาคำนึงด้วยให้มากเท่าที่ข้าพเจ้าควรจะมี ในปีคริสตศักราช 1932 ข้าพเจ้าอายุ 32 ปี พวกเราได้ทำการอภิวัตแต่ข้าพเจ้าก็ขาดความชัดเจนและครั้นข้าพเจ้ามีความชัดเจนมากขึ้นข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจ นี่แหละครับนี่คือคำพูดของปรีดีพนมยงค์นะครับ ประกาศหอมบอกว่าแม้จะมีการตัดต่อใจความที่บอกว่าพวกเราได้ทำการอภิวัตแต่ข้าพเจ้าก็ขาดความชัดเจนและครั้งข้าพเจ้ามีความชัดเจนมากขึ้นข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจ ตัดต่อใจความนี้ แล้วก็เอาไปแปลงความหมายสมัย ให้สิ่งที่ปรีดีพูดเนี่ยหมายความถึงการจัดการกับสถาบันพระมหากษัตริย์ การรับมรดกที่ผิดเพี้ยนมาสู่อุดมการณ์ของพรรคการเมืองนี่แหละครับคือความผิดพลาดที่พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องกลับไปทบทวนนะครับ เพราะสิ่งที่ปรีดีสะท้อนเนี่ยมันคือการขาดความเข้าใจ ในความเป็นจริงของประเทศไทยณเวลานั้นแต่กลับยึดเอาตำราตะวันตกเนี่ยเป็นสรณะ ทั้งที่วัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมฝรั่งตะวันตกในยุคนั้นเนี่ยมันต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในอดีตเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นไม่เกิดโดยคณะราษฎรก็ต้องเกิดโดยสถาบันพระมหากษัตริย์เอง เพราะอย่าลืมว่านั่นคือพระราชประสงค์นับตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างดุสิตธานีจำลองขึ้นมาที่ทวยนาครมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเชษฐบุรุษขึ้นมาเป็นผู้แทนของตน นี่คือการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ ประเทศไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกเช่นเดียวกัน แต่เมื่อตีความผิดตั้งแต่แรกว่าพระมหากษัตริย์คืออุปสรรคในการสร้างประชาธิปไตยถึงเวลาที่พรรคก้าวไกลต้องตีโจทย์ใหม่นะครับประชาธิปไตยมีส่วนเกี่ยวพันกับนักการเมืองมากที่สุด ประเทศไหนมีนักการเมืองที่สุจริตต่อประชาธิปไตย ประชาชนในประเทศนั้นย่อมเสพสุขอยู่กับความเสมอภาคภราดรภาพและเสรีภาพ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักการเมืองคอร์รัปชันประชาธิปไตยปัจจัยเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความหายนะจะเกิดขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน จึงมีโอกาสดีนะครับที่สร้างการเมืองที่สุจริตต่อประชาธิปไตยธนาธรปิยบุตรแล้วก็พิธาเนี่ยมองเห็นสิ่งนี้หรือเปล่านะครับ แนวคิดขจัดสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อสร้างประชาธิปไตยเนี่ยมันคือวิธีคิดแบบโบราณคร่ำครึอย่างที่คิดกันในยุคคณะราษฎร 2475 ที่สุดท้ายเนี่ยต้องชิงอำนาจกันเอง ปีนี้ 2567 นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญท่านกรุณาชี้ทางให้แล้วพรรคก้าวไกลก็น่าจะมีสติปัญญามากพอที่จะทบทวนบทบาทของตัวเองแล้วก็เดินให้ถูกทางซะนะครับ